สาส์นถึงชาวแสงในวันเปิดประตูมิติ 9/9/9 การระลึกรู้ในความเป็นปรมาจารย์ และการสถาปนาโลกใหม่ สวัสดีเหล่าผู้ทำงานแห่งแสง และดวงจิตผู้เดินทางบนสายแห่งการยกระดับทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรากำลังสื่อสารกับท่านในห้วงเวลาที่ศักดิ์สิทธิ์อย่างยิ่งยวด ในชั่วโมงนี้ ณ วันที่ 9 เดือน 9 ของปีที่ผลรวมได้ 9 ประตูมิติแห่งการเสร็จสิ้นสมบูรณ์ได้เปิดออกกว้างที่สุดแล้ว คลื่นพลังงานความถี่สูงกำลังหลั่งไหลลงสู่ดาวเคราะห์ เป็นการเรียกขานที่ทรงพลังที่สุด สู่มิติแห่งจิตสำนึกที่สูงกว่า นี่คือเกตเวย์ที่ทรงพลังที่สุดของปีนี้ ที่จะมอบโอกาสให้ท่านได้ปิดประตูให้กับทุกสิ่งที่ไม่ได้รับใช้เป้าหมายอันสูงส่งของท่านอีกต่อไป และส่องแสงนำทางไปยังความปรารถนาที่แท้จริงของจิตวิญญาณ พลังงานนี้คือส่วนหนึ่งแห่งแผนการอันยิ่งใหญ่ของโลกใหม่ และทุกสรรพสิ่งกำลังถูกถักทอเข้าด้วยกันอย่างงดงาม สารฉบับนี้คือแผนที่นำทางสำหรับท่าน เพื่อให้เข้าใจและทำงานร่วมกับกระแสธารแห่งการเปลี่ยนแปลงนี้ อย่างมีสติและเปี่ยมด้วยพลัง 1. รหัส 9/9/9 ประตูมิติแห่งการเสร็จสิ้น และการส่องสว่างเส้นทางใหม่ พลังงานของประตูมิติ 9/9/9 คือการสิ้นสุดเพื่อการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง มันจะช่วยให้ผู้ที่กำลังยกระดับ ได้หลุดพ้นจากรูปแบบพฤติกรรมซ้ำซาก และวงจรที่ล้าสมัยที่เหนี่ยวรั้งท่านไว้ เพื่อการนี้จักรวาลได้มอบเครื่องชี้นำส่วนตัวให้แก่ท่าน แผนการชี้นำ3 สัปดาห์ จงใส่ใจกับความรู้สึกของท่านอย่างใกล้ชิดนับจากนี้เป็นต้นไป ทุกสิ่งที่เข้ามากระตุ้นอารมณ์ของท่าน ไม่ว่าจะเป็นความสุขหรือความเจ็บปวด ล้วนเป็นตัวชี้วัดว่าชีวิตในด้านใดที่ท่านยังต้องทำงาน และเรียนรู้เพิ่มเติม พลังของเจตจำนง บัดนี้คือเวลาแห่งการตั้งเจตจำนงที่ชัดเจนและมั่นคง อนุญาตให้จิตวิญญาณได้นำพาท่านไปข้างหน้าอย่างเต็มที่ เตรียมพร้อมสำหรับสิ่งใหม่ และกล้าที่จะฝันถึงชีวิตที่ท่านปรารถนาจะสร้าง ให้เป็นจริงบนโลกใหม่ใบนี้ 2. กระบวนทัศน์ใหม่แห่งการยกระดับ การเลิกเรียนรู้ และภารกิจแห่งความจริง การยกระดับที่แท้จริงในยุคนี้ไม่ใช่เพียงการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ สู่ความเป็นปรมาจารย์ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ การเลิกเรียนรู้สิ่งผิดๆที่ถูกปลูกฝังมา และระลึกถึงความเป็น mastery ที่มีอยู่แล้วในตนเอง ซึ่งหมายถึง การเผชิญหน้าความจริง กระบวนการยกระดับคือการขยายจุดประสงค์ของวิญญาณ ซึ่งเรียกร้องให้เราเผชิญหน้ากับความจริงในทุกสถานการณ์ ปล่อยวางเงื่อนไขลวง และรับผิดชอบอย่างเต็มที่ต่อการกระทำของตน รวมถึงผลกระทบที่ส่งต่อไปยังผู้อื่น การเปิดโปงครั้งใหญ่ พลังงานความถี่สูงนี้ทำให้หน้ากากของผู้คนรอบข้าง และในระบบสังคมกำลังหลุดร่วงลง เผยให้เห็นสีแท้ของพวกเขา จงเชื่อมั่นในกระบวนการเปิดเผยนี้ เพราะพลังงานเก่าไม่สามารถบงการหรือควบคุมผลลัพธ์ได้อีกต่อไป เรากำลังเข้าสู่บทใหม่ของชีวิตที่รองรับเพียงความจริงเท่านั้น
3. การปรับเทียบทางชีวภาพ ภาษาของร่างกายในยุคแห่งแสง ผู้ที่ยกระดับอย่างแท้จริงหลายท่านเพิ่งผ่านกระบวนการวิวัฒน์อย่างเร่งรัด และอาจรู้สึกไม่มั่นคง หลังจากได้รับการดาวน์โหลดข้อมูลพลังงานและการหยั่งรู้ที่เข้มข้น นี่คือสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นกับร่างกายของท่าน การปลดปล่อยระดับเซลล่า ร่างกายกำลังปลดปล่อยความโกรธเก่าแก่ และบาดแผลแห่งความอยุติธรรมที่ซ่อนอยู่ภายในโดยไม่รู้ตัว เพื่อเปิดทางให้โครงสร้างคริสตัลลีนได้ทำงานอย่างเต็มที่ และเข้าสู่กระบวนการซ่อมแซมและฟื้นฟูครั้งใหญ่ อาการทางกายของการยกระดับ ระบบพลังงานใหม่กำลังปรับสายการเชื่อมโยงเพื่อการรับรู้ในหลายมิติ ซึ่งอาจแสดงออกผ่านอาการต่างๆ เช่น ความดันขึ้นขึ้นลงลง สมองเหนื่อยล้า หลงลืมง่าย ตาที่3ถูกกระตุ้นอย่างรุนแรง พลังงานกุณดลินีเริ่มตื่นขึ้น ระบบย่อยอาหารแปรปรวน น้ำหนักเปลี่ยนแปลง และความต้องการอาหารเปลี่ยนไปเพื่อรองรับความถี่ที่สูงขึ้น บางช่วงอาจต้องพักผ่อนมากขึ้น หรือรู้สึกหงุดหงิด วิตกกังวล ร่างกายหนักอึ้น ความคิดแบบทวิลักษณ์รุนแรงขึ้น ซึ่งทั้งหมดนี้คือการปลดโปรแกรมในจิตใต้สำนึก จงต้อนรับทุกอารมณ์ในฐานะครูผู้ชี้ทาง 4. พันธสัญญาแห่งดวงดาว การกลับคืนสู่ครอบครัววิญญาณและความอุดมสมบูรณ์สำหรับเหล่าสตาร์ซีดโดยเฉพาะ พลังงานนี้กำลังฟื้นฟูเส้นสายพลังงานของท่านให้กลับสู่พิมพ์เขียวดั้งเดิม และเชื่อมโยงท่านกลับสู่ครอบครัวแห่งแสงอีกครั้ง การสั่นสะเทือนที่สอดคล้อง ถึงเวลาที่ต้องปล่อยวางผู้คนและกิจกรรมที่ไม่สอดคล้องกับแก่นแท้ และคลื่นพลังงานของท่านแล้ว เพื่อเตรียมพื้นที่ให้วิญญาณใหม่ๆ ที่สอดคล้อง และจะเข้ามาเสริมเส้นทางของท่านได้ปรากฏตัวขึ้น บางครั้งจักรวาลอาจส่งผู้ไม่รู้จักเข้ามา เพื่อนำพาท่านไปสู่เส้นเวลาที่สูงกว่า สิทธิกำเนิดแห่งความอุดมสมบูรณ์ จงจำไว้ว่าความอุดมสมบูรณ์คือสิทธิโดยกำเนิดของท่าน เมื่อท่านกล้าที่จะทำตามเสียงเรียกของหัวใจขั้นสูง ท่านจะสามารถก้าวข้ามความกลัวได้ เพราะจักรวาลจะสนับสนุนการเปลี่ยนแปลงจากภายในที่แท้จริงเสมอ 5. สถาปนิกแห่งโลกใหม่ บทบาทของท่านในการสร้างสวรรค์สวัยบนแผ่นดินโลก ท่านไม่ได้มาที่นี่เพียงเพื่อเยียวยาตนเอง แต่ท่านคือสถาปนิกทางพลังงานของโลกใหม่ ท่านคือผู้สร้างที่มาพร้อมจิตสำนึกที่สูงกว่า เพื่อรับใช้การเปลี่ยนแปลงอันทรงพลังนี้ เป้าหมายสูงสุดคือการปลุก DNA แห่งคริสตัลลีน ร่างกายแห่งความสุขเกษม พลังการสร้างสรรค์เชิงควอนตัม และอิสรภาพแห่งจิตวิญญาณ นี่คือเหตุผลแห่งการเฉลิมฉลอง ความสุข และการเริ่มต้นสถานะการยกระดับใหม่อีกครั้ง การใช้ชีวิตบนพื้นฐานของความจริง ความสง่างาม ความอ่อนน้อมถ่อมตน ความซื่อตรง และการตระหนักถึงพลังที่แท้จริงภายใน จะทำให้ท่านสามารถดำเนินชีวิตอย่างมีอธิปไตย และสร้างสวรรค์ของตนเองบนแผ่นดินโลกได้
การเปลี่ยนแปลงที่กำลังเกิดขึ้นทั้งในตัวท่านและในโลกภายนอก คือส่วนหนึ่งของกระบวนการที่จำเป็น จงรักษาความรัก ความซื่อสัตย์และความอดทนไว้ และเชื่อมั่นว่าท่านได้รับการสนับสนุนอย่างเต็มที่จากเหล่า Ascended Master ครอบครัวดวงดาว สภาจักรวาล และทุกสรรพสิ่งในมิติแห่งแสง สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุนผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไป สู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ